ปริปิดพระปริปิดพระปริปิดพระพระพระปริปิดพระปริปิดพระปริปิดพระพระพระ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ปริศด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับปริศปิดพระอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับปริศจะพาพี่ๆมาอยู่ในเหรียญของท่านเจ้าคุณพัฒน์ณวัดห้วยด้วน ก็จะเป็นรุ่นที่ชื่อว่าพยัคฆ์เฮงชนะจนนะครับ นี่นะพี่นะ พยัคฆ์เฮงชนะจน แล้วก็วงเล็บเสือสี่นะครับ อันนี้จะเป็นเสือสี่ของอ่าทีมสร้างป้อมสกลนครนะครับพี่อ่าเน่นะครับ เขาเดินทางมาสู่รุ่นสุดท้ายแล้วนะพี่นะ เสือสี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะพี่ว่าเสือสี่ของป้อมสกลนครจะสวยงามขนาดไหนนะพี่ อ่า มา มาดูกล่องแรกกันก่อนนะครับ หนึ่ง สอง สาม โอ้ นะครับพี่ นี่นะครับ จะได้เป็นแบบเนื้อ เงินเงิน แล้วก็งานลงยานะครับ นี่เหรียญแรกนะครับ เออ หลังกล่องนะครับของป้อมสกลนะพี่นะ เขาจะมีโลโก้ที่เป็นทีมงานของเขา เป็นสกรีนหรือว่าเป็นบล็อกแบบนี้เลยนะครับ อืม มีทุกกล่องนะพี่นะ โลโก้ของเขานะครับ ของแท้ต้องมีโลโก้ทีมงานนะพี่นะ ในกล่องที่สองนะครับ มาดูกัน หนึ่ง สอง สาม อ๋อ แวบๆนะครับ หนึ่ง สอง สาม เอ๊นะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อ สีดำๆสีทองนะครับ จะเป็น black rhodium นะครับพี่ เหรียญที่สองได้ black rhodium นะครับ มา เรามาดูความสวยงามแบบชัดๆกันดีกว่านะพี่นะ เหรียญแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาดู black rhodium กันดีกว่านะพี่ ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะ ออกจากซีล ออกจากซองนะครับ มา สวยชัดมากนะครับพี่ ในรุ่นที่สี่นี้นะครับ เขาก็จะเป็นเสมาพิมพ์ครึ่งองค์นะครับ ซึ่งก็จะแตกต่างจากรุ่นที่สาม อ่า ในเรื่องของพิมพ์นะครับ ที่รุ่นที่สามเขาจะเป็นเสมา อ่า พิมพ์เต็มองค์นะครับพี่ ถ้าจำกันได้นะพี่นะ ถ้าเกิด เอฟ ซี ท่านไหนยังมาไม่ทันนะพี่นะ สามารถย้อนไปดู เสือสามของป้อมสกลได้นะพี่ ในคลิปเก่าๆของปริศนะครับ นี่เรามาดูบล็อกหน้าหลวงพ่อกันนะพี่ โอ้โห นะครับ สวยมากนะพี่นะ ดูนะพี่นะ แววตาชัดเจนนะครับ จมูกสวยงามนะพี่นะ ไม่มีบี้ ไม่มีบุบ ไม่มียุบ ไม่มีสลายเลยนะพี่นะ สวยๆนะครับ ริมฝีปากคมชัดนะครับพี่ โอ้โหสวยจริงๆนะครับในรุ่นนี้นะครับเสือสี่เขาจะใช้บล็อกหน้าหลวงพ่อเป็นพิมพ์ครึ่งองค์เหมือนเสือหนึ่งนะครับเสือหนึ่งประดิษฐ์ก็ทำไว้แล้วนะพี่นะย้อนไปดูได้นะครับจะเป็นบล็อกหน้าหลวงพ่อประมาณนี้เลยนะพี่ สวยมากนะครับ จะเป็นแบ็คโรเดียมขอบทองนะพี่ โอ้โหนะครับ นี่นะสังกติ จะเป็นทาทองนะครับพี่ สวยจริงๆนะครับ ดูผิวนะครับดูไหปลาร้าแล้วก็ดูความละเอียดของงานออกแบบนะพี่นะ ดูรอยย่นรอยประสบการณ์นะพี่เขาเก็บละเอียดดีจริงๆนะครับ แล้วก็ด้านบนนะครับก็จะเป็นอิสวาสุ นะครับพี่ นะนี่นะครับ หูช้างหรือว่า ตรงใบเสมาตรงนี้นะครับสวยงาม งานออกแบบขอบนะครับ สวยคมชัดนะครับพี่ เน่เสือชัดเจนนะครับ เสือคาบมีดหมอนะครับพี่นะ โอ้โหแววตาเสือคมชัดมากนะพี่ นี่นะครับ คือเขาทำบล็อกดีมากๆเลยนะครับเนียนเลยนะครับ ดูนะครับงานออกแบบคมชัด อ่านี่สวยๆนะครับพี่ ไปเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันนะครับพี่ หนึ่งสอง สาม โอ้โห นะครับเป็นแบ็คโรเดียมพื้นสีดำนะครับพี่พื้นเป็นแบ็ค ตัดขอบแล้วก็ตัดยันต่างๆนะพี่เป็นสีทองนะครับสวยมากนะครับ นี่นะพี่ งานเอกลักษณ์คมชัดนะครับ เขาจะชัดเจนมากเลยนะพี่นะในเรื่องของเสืออ่าหันข้างแบบนี้นะครับแล้วก็ ในเหรียญนี้เขาจะเป็นเสือคาบมีดหมอด้วยนะครับ อือหือ ลายเสือสวยคมชัดนะครับพี่เหมือนทองคำเลยนะพี่นะ เออดูนะครับ แล้วก็จะมีอักขระยันต์ต่างๆนะครับล้อมรอบเสือ นี่ตรงนี้ก็จะเป็น อักขระยันต์นะครับ เหมือนกันนะพี่นะ ด้านบนจะเป็นคำว่าเมตตามหานิยมนะครับ แล้วก็มียันพุทธซ้อนด้านบนนะพี่นะ เออด้านล่างจะเป็น ที่ระลึกหนึ่งร้อยปีพยัคฆ์เฮงชนะจนนะครับ แล้วก็จะได้หมายเลขหนึ่งศูนย์แปดสองนะครับพี่ อ่าหนึ่งศูนย์แปดสามนะครับ นี่นะ แล้วก็จะมีต่อคำว่าเฮงนะพี่นะตรงนี้นะครับ เอกลักษณ์ที่สำคัญเหมือนเดิมนะครับพี่ต่อคำว่าเฮงอ่าหลังเหรียญนะครับ ส่วนข้อความนะครับก็จะเป็นเอ่อเดี๋ยวนะซูมก่อน หลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโมวัดห้วยด้วนอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์นะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อ่าสวยงามนะพี่นะสวยๆนี่นะครับ ขอบตัดด้านข้างก็เป็นสีทองนะครับพี่ นี่สวยงามนะพี่ดูอีกรอบนะครับ บนบนนะครับ นี่นะต่อไปนะครับจะเป็นเหรียญที่สองนะครับอันนี้ มาดูกันชัดๆนะพี่นะสีเงินเงินแบบนี้นะครับสวยมากนะครับ อืมโอ้โห สวยงามนะครับ จะได้เป็นงานหน้ากากนะครับพี่หรือว่างานประกบ อันนี้น่าจะเรียกว่างานปะฉลุเหมือนกันหรือเปล่านะถ้าเป็นเสมาหนึ่งร้อยปีเขาจะเรียกเป็นอ่าปะฉลุนะครับ โอ้โห สวยๆนะครับ ดูขอบตาแววตานะพี่ ดูเปลือกตาของหลวงพ่อนะครับเก็บงานเก็บรายละเอียดได้ดีเลยนะพี่นะ อือหือนะครับจมูก สวยคม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีบี้ไม่มีบุบไม่มีรอยเลยนะพี่ สวยจริงนะครับพี่รุ่นนี้นะ ริมฝีปากคมชัดลายตรงสังกตินะครับสวยคมนะครับ อ่าส่วนงานขอบนะครับงานออกแบบ สวยชัดเจนนะครับพอมีงานลงยาเข้ามาเราสามารถเห็นรายละเอียด ตัวอักขระยันต์ชัดเจนนะพี่เพราะว่าเขาลงยาได้สวยมากนะครับ ลงยาได้แบบพอดิบพอดีนะพี่นะ นี่นะครับ ขอบนะครับจะลงยาแดงนะครับลงยาได้แบบสวยมากนะครับ หืม นี่นะ จะมีแบบนิดๆหน่อยๆนะพี่ แต่รุ่นของอ่าพี่ป้อมสกลนครนะครับเขาทำงานระดับพรีเมียมจริงๆนะพี่นะ เออในแต่ละเหรียญในแต่ละรุ่นของเขาออกแบบสวยงามมากๆนะครับแล้วก็ใส่ใจรายละเอียดต่างๆได้ดีมากนะครับ อันนี้เสือคาบมีดหมอคมชัดนะพี่นะ ด้านล่างนะครับ ในภาพรวม ด้านหน้าจะเป็นงาน หน้ากากขอบแล้วก็หน้ากากตรงองค์พ่อด้วยนะครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะพี่จะเป็นงานหน้ากากเงินนะพี่นะเออปริจำได้ละเป็นงานหน้ากากเงินนะพี่อันนี้หน้ากากเงินแท้แล้วก็หน้ากาก ขอบนะครับเป็นจะเป็นเงินแท้เหมือนกันนะพี่แล้วก็ลงยาม่วงและแดงนะครับ ใช่แล้วพี่ส่วนด้านหลังนะครับเป็นเนื้ออะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะพี่นะหนึ่งสองสาม โอ้โห นะครับ ด้านหลังเขาจะเป็นเนื้อชนวนนะพี่นี่มาดูความสวยงามตรงเสือกันนะพี่ของเนื้อชนวนนะครับ ไม่มั่นใจว่าเป็นมหาชนวนหรือว่าเป็นเนื้อชนวนนะครับ อือหือ นะโมพุทธายะนะครับชัดเจนที่ระลึกหนึ่งร้อยปีนะพี่ ตอกเฮงเป็นเอกลักษณ์ประจำ ตัวของรุ่นนี้อยู่แล้วนะครับตอกเฮงได้ชัดเจนมากนะพี่นะ โอ้โหสวยๆนะครับ อือหือสวยๆหมายเลขนี้ที่ได้มาคือเอ่อ สิบเอ็ดนะพี่นะหนึ่งหนึ่งนะครับ ในเหรียญนี้ได้หมายเลขหนึ่งหนึ่งนะพี่ตองหนึ่งนะครับ อ่าเบิ้ลหนึ่งนะครับพี่สวยมากนะครับ นี่สวยๆเป็นเนื้อชนวนนะครับพี่ถ้าไม่ชนวนก็เป็นเนื้อมหาชนวนนะครับ อือหือขอบเหรียญนะครับเดี๋ยวเรามาดูความละเอียด แล้วก็มาดูงานประกบกันนะครับพี่ นี่นะพี่นะก็จะเป็นเนื้อชนวน ประกบด้วยหน้ากากเงินนะครับเขาก็จะมีรอยประกบกันแบบนี้นะพี่นะ สวยงามนะพี่ อ่าเป็นรายการงานประกบนะครับงานประกบงานปะฉลุอะไรต่างๆนะครับแล้วแต่ว่าใครจะเรียกนะพี่นะ อ่าสวยๆนะครับพี่ เสือสี่ของป้อมสกลนครนะครับเดินทางมาเป็นเสือรุ่นสุดท้ายแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับพี่ในรุ่นนี้สำหรับปริศนะครับงานของอ่าพี่ป้อมสกลนครนะครับเขาทำงานระดับพรีเมียมจริงๆนะครับตั้งแต่เสือหนึ่งเสือสองเสือสามแล้วนะครับแล้วก็เดินทางมาถึงเสือสุดท้ายก็ไม่เคยผิดหวังนะครับ งานดีงานคมงานละเอียดแล้วก็งานลงยาสวยมากนะครับเก็บรายละเอียดได้ดี อ่าเก็บรายละเอียดได้ดีจริงๆนะพี่นะต้องชมนะครับ สุดท้ายนี้นะครับปริศก็ฝากพี่ๆนะครับฝากกด Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปริศด้วยนะครับและมาคอยติดตามชมว่าในคลิปวิดีโอหน้าปริศจะไปปิดพระรุ่นไหนมาเปิดให้พี่ๆได้ชมกันสุดท้ายนี้สุดท้ายจริงๆนะครับสวัสดีครับ นี่สวยงาม นี่นะ อย่าลืมหาเก็บนะพี่นะ ปริปิดพระปริปิดพระปริปิดพระพระพระปริปิดพระปริปิดพระปริปิดพระพระพระ